บ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วนนะครับ เราจะแบ่ง ในส่วนที่มันเป็นเดบิตกับเครดิตนะอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกว่าเวลาที่มันแบ่งนะลูกนี่เราจะแบ่งลักษณะครึ่งหนึ่ง นะครับก็คือ ครึ่งด้านซ้ายจะเป็นเดบิตนะครับครึ่งด้านขวาจะเป็นเครดิตดังนั้นไอ้สมุดเล่มนี้มันเลยถูกขนานนามแบบ nickname แบบฉายาชื่อเล่นน่ะว่าสมุดตัวที นะครับบางคนก็เรียกสมุดตัวทีถ้าเขาพูดถึงสมุดตัวทีเราก็ต้องนึกภาพสมุดแยกประเภทเลยเพราะว่าตัวทีมันจะแยก หัวมันจะเป็นตัวแนวนอนใช่ไหมแล้วก็จะมีแนวตั้งอยู่ตรงกลางตัวมันน่ะอยู่ตรงกลางเนี่ยคือตัวที นะครับ โอเคนะอ่ะอันนี้สมุดแยกประเภททั่วไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนะครับในการจัดทำสมุดแยกประเภททั่วไปทีนี้ก่อนจะไป ทำแยกประเภททั่วไปนะครับก่อนที่เราจะไปทำนะ ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนในตัวของสมุดแยกประเภททั่วไปเนี่ย ลักษณะของข้อมูลเนี่ยมันจะอ้างอิงมาจากสมุดรายวัน นะครับหน้าตาของมันจะเหมือนเอาสมุดรายวันเนี่ยสองอันมาต่อกันแต่แค่แยกจำนวนเงินเดบิตกับเครดิตเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเรามาดูองค์ประกอบของสมุดแยกประเภทก่อนนะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับก็จะมีองค์ประกอบ แค่ว่า 1. วันเดือนปีที่เกิดเหตุการณ์นะครับ 2. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ 3. หน้าบัญชีที่เกิดขึ้นอันนี้คือการอ้างอิง นะครับเราจะอ้างอิงว่าข้อมูลที่เราเอามาเนี่ยเราเอามาจากสมุดรายวันหน้าที่เท่าไหร่ นะครับดังนั้นเวลาที่คนเขาดูที่แยกประเภทเนี่ยเขาก็จะสามารถย้อนกลับไปดูข้อมูลได้ นะครับเสร็จแล้วก็จำนวนเงินนะครับ ก็จะมีจำนวนเงินอยู่2แบบนะครับว่าเป็นจำนวนเงินด้านเดบิตหรือด้านเครดิตเท่านั้นเองถ้าจำนวนเงินมันอยู่ในรายวันเดบิตก็จะลงด้านเดบิตถ้ารายวันเขาอยู่เครดิตก็จะลงด้านเครดิตนะจ๊ะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะอ่ะโอเค อาจารย์จะเริ่มที่บัญชีแรกนะครับก็คือบัญชีตัวแรกเลยที่เจอคือบัญชีเงินสดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราดูนะตั้งใจนะอาจารย์จะเริ่มที่บัญชีเงินสดนะครับดังนั้นอาจารย์ริชาร์ดก็จะเขียนบัญชีที่อาจารย์เริ่มนั่นคือเงินสดไว้ตรงกลาง เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ เรากำลังจะทำบัญชีที่ชื่อว่า เงินสดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ดูตัวของเลขที่บัญชีที่เรากำหนดไว้ครับ เงินสดเลขที่101นะครับใส่ เลขที่บัญชีที่มุมบนด้านขวานะครับเพื่อที่เวลาเปิดเขาก็จะเปิดได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะ มาทีนี้เราจะเริ่ม ทำกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราดูว่า บัญชีที่เรากำลังจะทำเนี่ยอยู่ด้านไหนนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับเงินสด เด็กๆดูนะเงินสด เดบิต 300,000 เราก็ต้องมาที่บัญชี เงินสด นะครับด้านเดบิตคือด้านนี้นะครับแสดงว่าข้อมูลที่เราจะกรอกคือจะอยู่ด้านเดบิตนะครับ อาจจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมด นะครับอีกรอบนะเงินสดเดบิตนะครับ ทำไมเราถึงเดบิตก็ ตัวรายวันนะมันบอกว่าเงินสด เดบิตเห็นไหมเงินสดเดบิต 300,000 เราก็มาที่บัญชี เงินสดนะครับไปที่ด้านเดบิตนะครับคือด้านนี้นะครับ จำนวน 300,000 บาท ใส่ไว้ก่อน หรือเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้นะครับแต่ให้รู้ว่า เราจะลงด้านนี้นะครับวันที่1ครับอันนี้เราก็จะลอก ไม่ใช่ลอกสิเราก็จะดูว่าข้อมูลเหตุการณ์วันนี้เกิดวันที่เท่าไหร่นะครับดูจากรายวันมาเลยนะครับ สิงหา วันที่1ทีนี้ช่องรายการลูก ช่องรายการเนี่ยอาจารย์จะ ให้พวกเราใช้ปากกาหรือใช้ดินสอหรือใช้อะไรก็ได้นะลูกเขียนไว้นิดนึงนะครับ ว่าช่องรายการอะช่องรายการตัวเนี้ย เราจะใส่ข้อมูล นั่นก็คือ บัญชีอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายคำว่าบัญชีอ้างอิงนะ ในช่องนี้นะครับเราจะใส่บัญชีอ้างอิง คำว่าบัญชีอ้างอิงคือบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้าม นะครับชื่อบัญชีอยู่ด้านตรงข้ามอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ เงินสดเนี่ยคือบัญชีของเราที่เรากำลังจะทำใช่ไหม ด้านตรงข้ามคือด้านที่มันอยู่ด้าน ตรงข้ามคือ cross กันอะที่มันอยู่ตรงข้ามกันอะข้อมูลเงินสดแล้วอยู่เดใช่ไหมด้านตรงข้ามคือเครดิตนะครับดังนั้นเราจะใส่ชื่อบัญชีด้านตรงข้ามคือใส่คำว่า รายได้ค่าไอเนี้ยเราถึงอันเนี้ยเราเรียกว่าบัญชีอ้างอิง เนี่ยเรียกว่าบัญชีอ้างอิงชื่อเนี้ยคือบัญชีอ้างอิงอ่ะ เงินสดเราอยู่เครดิตใช่ไหมลูก เงินสดเราอยู่เครดิตใช่ไหมบัญชีอ้างอิงก็คืออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่ด้านตรงข้ามมัน cross กันอยู่เนี่ยมันคือด้านตรงข้ามด้านตรงข้าม ด้านตรงข้าม เห็นไหมอันนี้แสดงว่าอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอันนี้คือบัญชีอ้างอิงนะครับ เงินสดอยู่เครดิตใช่ไหมลูกบัญชีอ้างอิงคือ2บัญชีครับคือเงินกู้กับดอกเบี้ย จ่ายเพราะว่าด้านตรงข้ามมี2บัญชี เห็นไหม เงินสดอยู่เครดิตครับผมบัญชีอ้างอิงคือบัญชีอยู่ด้านตรงข้าม คือเครื่องใช้สำนักงานเจ้าหนี้อยู่ด้านเดียวกันจะไม่เรียกว่าบัญชีอ้างอิง เข้าใจไหม โอเคอีกรอบหนึ่งบัญชีอ้างอิงคือบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้ามในช่องนี้ช่องรายการนะลูกเราจะใส่บัญชีอ้างอิง บัญชีอ้างอิงก็คือบัญชีเราอ้างไว้อ้างอิงไว้ว่าเนี่ยอ้างอิงก็คือบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้ามนะครับ อย่างเงินสดอย่างเงี้ยด้านตรงข้ามก็จะมีเงินกู้กับทุนใช่ไหมโอเค เงินสดอย่างเงี้ยลูกบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้ามคืออุปกรณ์เพราะว่าเงินสดอยู่เครดิตใช่ไหมลูก บัญชีด้านตรงข้ามก็คืออุปกรณ์นะครับก็จะอยู่ด้านเดบิตนะครับ ต่อมาอันที่วันที่7นะลูกเห็นไหมเงินสดอยู่เดบิตใช่ไหมด้านตรงข้ามคือรายได้ค่าบริการนะครับจะอยู่เครดิต นะครับ โอเคไหม พอมองภาพออกเนาะเงินสดอย่างเงี้ยอยู่เครดิตใช่ไหมลูกบัญชีอ้างอิงก็จะมีเงินกู้กับดอกเบี้ยจ่ายเห็นไหมจะอยู่ด้าน เดบิตเนี่ยคือบัญชีอยู่ด้านตรงข้ามหรือเรียกว่าบัญชี อ้างอิงนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาดูตัวแรกครับ ตัวแรกอาจารย์ริชาร์ดบอกว่าช่องเนี้ยเราจะใส่บัญชีอ้างอิงใช่ไหม เราจะใส่บัญชีอ้างอิง แต่การอ้างอิงคือจำนวนเงิน 300,000เราต้องอ้างอิงด้านตรงข้ามแต่เนื่องจากว่ารายการแรกเนี่ย ด้านตรงข้ามมันมี2บัญชี นะครับ เราก็ไม่รู้ยอดว่าเราจะอ้างอิง 300,000 เนี่ยจากยอดไหนเนี่ยหรอไหมจากยอดเงินกู้หรือยอดทุนคือ ถ้าฝั่ง ด้านตรงข้ามของเราเราไม่สามารถที่จะ หาได้ว่าเราเฮ้ยเราจะอ้างอิงยอดไหนเราจะอ้างอิงยอดเงินกู้เหรอ เอ๊ะ 300,000 เราจะอ้างอิงยอดเงินกู้เท่าไหร่ เราจะอ้างอิงยอดทุนเท่าไหร่แบบเนี้ย มันไม่สามารถอ้างอิงได้เพราะว่ารายการ ที่บันทึกบัญชีลูกด้านเดบิตกับด้านเครดิตเนี่ยมันมีจำนวนมาก นะแล้วมันเป็นรายการเริ่มต้นของบัญชีดังนั้นครับ concept เราก็โน้ตไว้นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของวันแรกหรือรายการเปิดบัญชีนะครับส่วนมากการอ้างอิงของเขาอะเขาจะอ้างอิงตามชื่อของสมุดเลย นะครับถ้าเป็นเฉพาะกรณีแรกนะก็คือเป็นวันแรกหรือวันเปิดบัญชี นะครับถ้าเป็นช่วงของวันแรกเนี่ยเนื่องจากข้อมูลมันเยอะ นะครับแล้วมันไม่สามารถอ้างอิงแบบเฉพาะเจาะจงได้นะครับเขาจะใช้วิธีการอ้างอิงชื่อสมุดเลย ก็คือ ข้อมูลนี้อยู่ในสมุดรายวันทั่วไป ดังนั้นรายการแรกอ่ะเขาจะอ้างอิงชื่อสมุดเลย นะครับ สมุด รายวันทั่วไป คืออ้างสมุดไปเลย นะเพราะว่าเป็นรายการแรกส่วนมากเขาจะอ้างสมุดครับ นะรายการแรกอ่ะส่วนมากจะอ้างสมุด เรามาดูต่อนะครับ ช่อง ถัดมาคือช่องหน้าบัญชีนะครับ หน้าบัญชีเนี่ยคือเราจะใส่ข้อมูลนะครับเราจะใส่ข้อมูลในหน้าบัญชีคืออะไรลูกก็คือข้อมูลของเราอะว่าข้อมูลของเรานี้นะครับวันที่1เนี่ย มันอยู่ในสมุดรายวันเนี่ยอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ นะครับแสดงว่าข้อนี้คืออยู่ในสมุดรายวันทั่วไปหน้า1นะครับสมุดรายวันทั่วไปหน้า1นะครับเราก็ต้องมาเขียนในช่องนี้นะครับว่าอยู่ในสมุดรายวันทั่วไปหน้า1แต่พวกเราดูลูกช่องมันกระจิตริดกระจ้อยร่อยขนาดนี้ มันสามารถที่จะเขียนสมุดรายวันทั่วไปหน้า1ได้ไหม ไม่ได้ช่องมันเล็กเราเลยจะต้องใช้ตัวย่อครับ ตัวย่อคือรอวรอวเนี่ยแปลว่า รายวันทั่วไปนะครับแล้วก็จุดลูก1แสดงว่าข้อมูลนี้นะครับมาจากสมุดรายวันทั่วไปหน้า1นะครับอ่ะเสร็จแล้วครับรายการเงินสดในวันที่1นะครับอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกนะครับเราจะทำแบบนี้ เรียงไป ทีละบัญชีจะง่ายสุดนะครับดังนั้นอาจารย์ริชาร์ดเนี่ยจะสอนพวกเราเนี่ยทำไปทีละบัญชี โดยอาจารย์ริชาร์ดจะเริ่มที่บัญชีเงินสด นะครับเริ่มที่บัญชีเงินสด นะอาจารย์จะไปไม่เร็วนะครับลูกเพราะว่าถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราทำได้สักหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็จะไม่ได้ยากแล้ว นะครับ หลังจากนั้นจะไม่ได้ยากแล้วจะได้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาดู รายการเงินสดนะครับพอเราเสร็จรายการเงินสดวันที่1นะครับลูกเราก็ดูอีกสิครับว่ามันมีบัญชีเงินสดอีกหรือไม่ ปรากฏว่าเราเจอรายการที่มันเป็นเงินสดนะครับในวันที่ 3นะครับนี่เราจะเจอเงินสดในวันที่3นะครับเงินสดวันที่3นะโลก ดูดีๆนะเงินสดวันที่3นะครับเงินสดเครดิต 12,000 เราต้องมาที่บัญชีเงินสดด้านเครดิตคือด้านนี้นะครับ วันที่3ครับ สิงหาวันที่3อาจารย์ลืมเขียนปีลูกโทษที2565 2565เขียนไว้หน่อย นะครับ วันที่3นะครับ กลับไปดูรายวันนิดนึง เงินสดเครดิต 12,000นะครับ เราก็เขียนเงินสดด้านเครดิตนะครับ 12,000ทีนี้ ช่องรายการโลกช่องรายการเราจะใส่บัญชีอ้างอิงใช่ไหมเรามาดูครับ เงินสดเครดิตนะครับเราจะอ้างอิงชื่อบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามเงินสดคืออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยดังนั้นเราจะเอาชื่อตรงนี้แหละครับมาใส่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ รักษา ความปลอดภัย ทีนี้หน้าบัญชีครับมาจากไหนโลก รายวันหน้าหนึ่งใช่ไหมนี่เงินสดรายการวันที่3อยู่ใน รายวันหน้าหนึ่งก็ต้องเป็นรว.1นะครับ โอเค ดังนั้นเราจะเห็นว่าอะไรรู้ไหมโลกเห็นไหม อันนี้เป็นบัญชีเงินสดใช่ไหมโลกเงินสดเพิ่มขึ้นเงินสดเดบิต คือเพิ่มใช่ไหมเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับอยู่ด้านเดบิตแสดงว่าเพิ่มแสดงว่าเงินสดเราเพิ่ม 300,000 วันที่1เห็นไหม อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเพราะอะไรไปดูในรายวัน เงินสดลดลง 12,000 วันที่3เพราะอะไรลูกเพราะเราไปซื้ออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเห็นไหม เนี่ยแหละครับคือประโยชน์ของสมุดแยกประเภทคือเราจะรู้ข้อมูลเฉพาะ เรื่องนั้นๆนะครับจะรู้ข้อมูลเฉพาะบัญชีนั้นๆอย่างเช่นตรงนี้ตอนนี้เรากำลังทำบัญชีเงินสดนะครับเราก็จะรู้ว่าเงินเราเพิ่มเพราะว่าเงินสดเพิ่มเดบิตใช่ไหมลูกเงินเพิ่มเพิ่มเพราะอะไร เงินลดลดเพราะอะไรนะครับนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องทำแยกประเภทครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเดี๋ยวเราจะเห็นภาพ มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับว่าเราทำครั้งแรกๆอ่ะเราอาจจะแบบว่า มันถูกหรือมันผิดอะไรเงี้ยนะมันอาจจะยังงงๆอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเราทำไปสักพักหนึ่ง นะครับ เราจะหลับลูกนะ แรกๆงงทำไปสักพักหนึ่งเราจะเงียบหายไปจากสารบบเลยเข้าเฝ้าพระอินทร์ นะครับ นะไปขอพรพระอินทร์อยู่นั่นนะครับอ่ะโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับสมุด ไม่ใช่ครับเสร็จแล้วในส่วนของการลงข้อมูลนะครับของบัญชีที่ชื่อว่าเงินสด นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูว่ามีเงินสดอีกหรือไม่นะครับเจอครับวันที่7เห็นไหมครับ วันที่7เงินสดเดบิต 10,000 เห็นไหม เงินสดเดบิต 10,000 ในวันที่7นะครับเงินสดเดบิต 10,000 เราก็ไปที่บัญชี เงินสดนะครับด้านเดบิตคือด้านนี้นะครับวันที่7ครับ ยอด 10,000 ครับ เสร็จแล้วเราจะมาเขียนบัญชีอ้างอิงครับ วันที่7บัญชีอ้างอิงวันที่7คือบัญชีที่ชื่อว่าอะไรลูก บัญชีอ้างอิงวันที่7คือบัญชีที่ชื่อว่าอะไรลูก นับ1 2 3เก่งมากครับผม ว่า <laughs> ยังไม่ได้ตอบเลยดีกว่าอาจารย์ค่ะหนูยังไม่ได้พิมพ์เลยค่ะ นะครับบัญชีอ้างอิงของวันที่7นะครับก็คือบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้ามกับเงินสดนะครับคือรายได้ค่าบริการนะครับเราก็เอา รายได้ค่าบริการมาเขียนตรงนี้นะครับ รายได้ ค่า บริการ นะครับอ่ะข้อมูลมาจากไหนโลก รายวันหน้าหนึ่งนะครับรายวันหน้าหนึ่งเนี่ย รายวันหน้าหนึ่งนะครับเราก็เขียนรอวจุดหนึ่งไปเลย รายวันหน้าหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วครับ รายการวันที่7ครับ เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับจนครบบัญชีของเงินสดนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เราก็จะมาดูบัญชีที่ชื่อว่าเงินสดกันต่อนะครับ อ่ะเรามาดูเงินสดครับ เราก็เจอบัญชีเงินสดนะครับในวันที่10นะครับ อ่ะวันนี้รบกวนเราตั้งใจดูนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของเงื่อนไขพิเศษนิดนึงเพราะว่าบัญชีอ้างอิงมันมี2บัญชีลูก เห็นไหมบัญชีอ้างอิงมี2บัญชีนะครับอ่ะเรามาดูแต่วิธีการทำไม่ยากแต่ต้องระวังในการเขียนนิดนึงนะครับ ถ้าเราเจอรายการแบบนี้นะครับอ่ะอันดับแรกให้เราดูก่อนเงินสดเราเกิดข้อมูลวันที่10นะครับเงินสดวันที่10เนี่ยเราบันทึกเครดิต นะครับ 21,000 เราก็มาที่บัญชีเงินสดก่อน ด้านเครดิตคือด้านนี้ก่อน นะครับวันที่10ครับ เราจำยอดเงินไว้ก่อนนะ เงินสดวันที่10อ่ะยอดเงิน 21,000 นะจำตรงนี้ไว้นะ ทีนี้เราจะมาเขียน ช่องรายการ ช่องรายการคือเราจะใส่ชื่อบัญชีอ้างอิงนะครับอ้างอิงคืออยู่ด้านตรงข้ามนะครับ อยู่ด้านตรงข้ามเงินสดนะครับมีทั้งหมด2บัญชีคือเงินกู้กับดอกเบี้ยจ่ายนะครับดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาเขียน2บัญชีนะครับคือเงินกู้ แล้วก็ ดอกเบี้ยจ่าย เพราะว่าด้านตรงข้ามอ่ะมันมี2บัญชี นะครับเนี่ยบัญชีเงินสดอ่ะด้านตรงข้ามเนี่ยมี2บัญชีเราเลยต้องอ้างอิงให้หมด นะครับเสร็จแล้วเราดูยอดเงินโลก 20,000 กับ 1,000 ใช่ไหม อ๋ออย่าเพิ่งโลกช่องตรงนี้ก่อนช่องหน้าบัญชีคือข้อมูลมาจากไหนลูก รายวันหน้าหนึ่งนะครับรายวันหน้าหนึ่ง เสร็จแล้วดูจำนวนเงินโลก เงินกู้ 20,000 ดอกเบี้ย 1,000 สองยอดนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 21,000 ใช่ไหม เงินกู้กับดอกเบี้ย เงินกู้กับดอกเบี้ยรวมกันเป็น 21,000 นี่คือยอดของเงินสด ที่เราลดลงไป 21,000 นะครับ ยอดเท่ากันเห็นไหม อันนี้เป็นเงื่อนอันนี้เป็นวิธีการ ที่ด้านตรงข้ามอ่ะมันมีมากกว่า2บัญชีนะครับเราใช้วิธีการแบบนี้ นะครับก็คือยอดรวมเนี่ยมันก็คือ 21,000 นั่นแหละ นะครับแต่เราจะอ้างอิง2บัญชีคืออ้างอิงเงินกู้กับอ้างอิงดอกเบี้ยจ่ายนะครับรวมกันก็ เท่ากับ 21,000 นะครับก็คือยอดเงินสดของเราเลยที่ บันทึกด้านเครดิต 21,000 เห็นไหม ยอดเท่ากันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอเคนะครับ ได้อยู่เนาะได้อยู่เท่ากับ <laughs> ได้อยู่เท่ากับได้อยู่นะครับ โอเคทีนี้เราจะมาดูต่อนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราเนี่ย ดูในส่วนของ บัญชี เงินสดนะครับวันที่10เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับต่อมาวันที่15ครับ วันที่15เงินสดอีกเหมือนกันนะครับ เงินสดเครดิต 5,000 นะครับ เงินสดเครดิต 5,000 เราก็มาที่บัญชี เงินสดนะครับด้านเครดิตคือด้านนี้นะครับ นี่คือด้านนี้นะครับ วันที่15เงินสดเครดิต 5,000 ใส่ไว้ก่อน โอเค ทีนี้เราจะใส่บัญชี สำหรับในการอ้างอิงนะครับบัญชีอ้างอิงก็คือบัญชีที่ อยู่ด้านตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับเงินสดคือเครื่องใช้สำนักงานส่วนเจ้าหนี้เนี่ยไม่ใช่บัญชีอ้างอิงเพราะมันอยู่ด้านเดียวกันเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยอยู่ด้านเดียวกันมันจะไม่อ้างอิงแล้วเราจะอ้างอิงแต่ชื่อ ของบัญชีด้านตรงข้ามคือเครื่องใช้สำนักงานนะครับเราก็ใส่เครื่องใช้สำนักงานลงไป เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องใช้ สำนักงาน ข้อมูลของเรามาจากไหนลูก รายวันหน้า1นะครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยเราทำวันที่15ใช่ไหมลูก15หมดแล้วเนาะต่อมาเรามาดู ข้อมูลที่เหลือว่ามันมีเงินสดอีกหรือไม่นะครับข้อ4ขีดเท่าไหร่4ขีด4วันที่20ไม่มีเงินสดก็ผ่านนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีเงินสดแล้วก็ผ่าน วันที่22ครับเราเจอเงินสดครับเงินสดเครดิต 5,000 นะครับเราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตนะครับวันที่22จำนวน 5,000 บาท เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าเงินสดเนี่ย ไม่ใช่โจทย์ดิรายวันเขาบอกว่าเงินสดเห็นไหมเครดิต 5,000 นะครับเราก็เลย เอามาใส่วันที่22นะครับเครดิต 5,000 ทีนี้มาดูช่องนี้ลูก ช่องนี้เราจะใส่บัญชีอ้างอิงครับผมบัญชีอ้างอิงนะครับ วันที่22ครับลูกเงินสดอยู่เครดิตใช่ไหม บัญชีอ้างอิงคือต้องอยู่ด้านตรงข้ามนะครับอยู่ด้านตรงข้ามก็คือค่าเช่านะครับเอามาแต่ชื่อนะครับลูก ค่าเช่า ข้อมูลของเราอยู่ที่ไหนลูก สมุดรายวันทั่วไปหน้า2ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นรวจุด2นะครับก็ต้องเป็นรวจุด2นะจ๊ะ โอเคนะ เราก็จะทำแบบนี้นะครับไปจนถึงมันครบอะนะครับว่าเงินสดเนี่ยมันครบเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่อไป22เสร็จนะครับต่อไปวันที่20เจอต่อไปหาเงินสดต่อนะครับ เจอวันที่25ครับเงินสดเครดิต 15,000 นะครับ เงินสดเครดิต 15,000 เราก็มาที่ บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตคือด้านนี้นะครับวันที่25เงินสดเครดิต 15,000 ต่อมาบัญชีอ้างอิงนะครับเราก็จะอ้างอิง เราก็จะอ้างอิงนะครับวันที่25นะครับ บัญชีอ้างอิงคือบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้ามกับเงินสดนะครับนั่นคือบัญชีเจ้าหนี้การค้า นะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับเจ้าหนี้การค้า ข้อมูลของเรามาจากรายวันหน้า2นะครับก็เป็นรว.2นะจ๊ะ เป็นไงบ้างลูกพอเราทำไปเรื่อยๆเราจะเห็นภาพว่ายังไงลูก เห็นภาพว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเห็นไหม นะครับ คือถ้าเรารู้ขั้นตอนการทำอ่ะคือรู้แค่ขั้นตอนนะลูกเราก็ไม่ต้องจำที่เหลือแล้วเราก็จะรู้ขั้นตอนว่า step นี้ทำแบบไหน step นี้ทำแบบไหนนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่รายการต่อไป นั่นกี่คือ <laughs> นั่นกี่คือนะครับ ไปที่วันที่27ลูก นะครับ27นะครับเงินสดนะครับเดบิต 15,000 นะครับเงินสดเดบิต 15,000 เห็นไหม27ลูกเงินสดเดบิต 15,000 เราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเดบิตนะครับไปที่วันที่27ลูก เงินสดเมื่อสักครู่มันเดบิตเท่าไหร่นะ 15,000 ใช่ไหม ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่ลืม โอเคพอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดู ช่องบัญชีอ้างอิงลูกนะครับวันที่27ลูกเงินสดเราอยู่เดบิตใช่ไหมเราอ้างอิงบัญชีอยู่ด้านตรงข้ามคือบัญชีลูกหนี้การค้านะครับเราก็ใส่ ลูกหนี้การค้า ข้อมูลของเรามาจากรายวันหน้า2ครับ โอเคเรียบร้อยจ้า มาดูต่อนะครับว่ามีบัญชีเงินสดอีกหรือไม่นะครับปรากฏว่าเราก็ไปเจอเงินสดนะครับไปเจอเงินสด ในวันที่เท่าไหร่ลูกวันที่30นะครับ เราก็จะเจอเงินสดวันที่30เงินสดเครดิต 3,000 นะครับเงินสดเครดิต 3,000 วันที่30นะครับเราก็มาที่ บัญชีเงินสดนะครับ มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตนะครับด้านนี้นะครับวันที่30 3,000 บาท นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูบัญชีอ้างอิงนะครับ บัญชีเงินสดนะครับอ้างอิงคือบัญชีอยู่ด้านตรงข้ามนะครับก็คือค่าสาธารณูปโภคนะครับ เราก็ใส่ค่าสาธารณูปโภคนะครับ ข้อมูลมาจากรายวันหน้า2นะครับ โอเคเรียบร้อยนะโอเคนะครับทีนี้เราก็มาเรื่อยๆเรียงๆนะจนถึงรายการสุดท้ายแล้วเห็นไหมลูกนะครับเงินสดเครดิตเห็นไหมเงินสดเครดิตนะครับ เงินสดเครดิต 25,000 นะครับเราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตนะครับวันที่31นะครับ จำนวนเงิน 25,000 บาท เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเขียนช่องรายการช่องรายการคือบัญชีอ้างอิง นะครับบัญชีอ้างอิงวันที่31โลกนะครับเงินสดนะครับเราจะอ้างอิงเงินเดือน นะครับเราก็ใส่เงินเดือนลงไป เสร็จแล้วนะครับใส่ข้อมูลรายวันหน้า2ครับ โอเคครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบัญชี เงินสดนะครับ